งานที่ครูสั่งไปเนี่ยยังมีคนไม่ส่งครูนะ ไปจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็เธอประกิต ปกติเธอจะเป็นคนส่งงานตรงเวลาตลอดนะ ทำไมครั้งนี้ครูไม่เห็นงานของเธอ เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมส่งงานไปแล้วนะครับครูแต่ครูยังไม่เห็นงานของเธอนะแต่ผมส่งไปแล้วจริงๆนะครับครูไม่รู้นะแต่ถ้าเธอไม่มีงานมาส่งครูครูก็ให้คะแนนเธอไม่ได้หรอกนะ ครับงั้นเดี๋ยวผมทำมาส่งใหม่นะครับไปจัดการหามาส่งครูแล้วกัน ครับงั้นเดี๋ยวผมเอามาส่งพรุ่งนี้นะครับ ประกิตลุกขึ้นสิ ครับครู ทำไมเธอทำงานส่งครูมาสองรอบอ่ะอ้าวก็เมื่อวานผมส่งงานครูแล้วครูบอกว่าไม่มีงานผมอะครับผมก็เลยทำมาส่งใหม่เหรอ แล้วนี่เธอทำรายงานมาส่งครูเนี่ยเธอลอกใครมาหรือเปล่า ไม่ครับผมทำเองครับจริงเหรอ แล้วทำไมรายงานที่เธอทำมาส่งอาจารย์เนี่ยเหมือนของวุฒิชัยเขาทุกบรรทัดเลยอะ มันเป็นไปได้ด้วยเหรอที่คนสองคนจะทำรายงานเหมือนกันหมดอะ แปลว่าไอ้วุฒิชัยมันลอกผมครับครู วุฒิชัยจะลอกเธอได้ยังไงเมื่อวานเขาส่งงานก่อนเธอเองนะ ก็เมื่อวานที่งานผมหายไงครูมันเอาผมไปลอกโอ้ยอันนี้มันปัญหาของพวกเธอนะพวกเธอก็ไปเคลียร์กันเอาเองแล้วกันแต่ว่าพรุ่งนี้เธอต้องทำงานมาส่งครูใหม่และอย่าให้เพื่อนๆนะเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจครับ เออก็แค่นั้นแหละอย่าให้ครูต้องโมโหนะ มึงเจอกูแน่วุฒิชัย แล้วกูจะเผารถครูด้วย
มึงเป็นใครเนี่ยมาจีบน้องกูได้ไงเนี่ย
ไม่ก็ผมไงจำไม่ได้หรอ